สวัสดีครับช่องเกมปนครับผมจะมาเล่น The Dropper นะครับผมเดี๋ยวดูสิ มันคือด่านที่แบบตกลงไปครับผมไปเล่นมาหนึ่งด่านแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันเลยนะครับมีแบบนี้เลยนะ ไม่เติมหรอกไปกัน มันจะเป็นกระโดดซูแล้วเราก็ต้องหลบไอ้พวกนี้นะครับ เพราะตอนนี้ผมด่านที่สองแล้ว อุ้ยเหือ แค่ด่านที่สองก็ตายแล้วน่ะ When you When you เป็นมา เฮ้ย เฮ้ย เออ Oh no Oh no Oh no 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 Oh no ไม่โดนแน่นอนสูตรนี้ โอ้ไม่ไม่โดนจริงๆฮะ เกี้ยวว้าว เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเอ้า ไม่รู้เลยเหรอ What the Oh no Oh no เย่ ด่านแคนดี้ยันหรือ เรียน มันโดนนั่น นั่นหรือต่อไปก็โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาตรงไปอีกเอ้ยอันนี้ไม่ต้องอันนี้อ๋ออันนี้ห้ามโดนเหรอ โอเคโอเคได้เลยโอเค มันก็ตาลายอยู่เนี่ย เพราะอันนี้เป็นท้องฟ้าโอ้โหนี่ยากนี่ยาก ว้าย เย้ผ่านแล้ว อุ้ย โอ้โหอันนี้เป็นด่านปลาแซลมอนนะครับ โอ้ โอเคเสร็จแล้วไปกัน ด่านโทรศัพท์ โทรศัพท์ไม่โดนหรอก มีแพดด้วยครับผม แล้วก็กระโดดเอ้ยนี่มันด่านแหลมๆฮาโลวีน เฮ้ย รู้สึกยาก เออด่านสิบแล้วครับผม โอ้โหนี่ยากเลยครับ เอ้าผ่านได้ไงวะ <laughs> ผ่านได้ไงครับเนี่ยด่านเป็ดกราบกราบ ลงแบบนี้ไปเลยก็ได้นะ เย้ ต่อไปก็ด่านต่อไปด่านสายลุงโอ้ เนี่ยจะลงตรงนี้น่าจะไม่โดนเลยเลย จะดูแล้วแหละเพื่อ ฮะ
ไม่เรียกเหรอ
ถ่ายคลิปอยู่
แม่ไม่กินอะไร
เราจะโดนแล้วนะครับเราต้องหลบมันเราจะผ่านไปได้
เอาไม่เหรอ
เราผ่านไปได้แล้วครับ โอ้ my god โทมัส
ให้หนูเอาเอาอะไรส่งมาเหรอ
นี่มันโทมัส ไปแล้วหนีมันหนีโทมัสตั้งอยู่มันรีบรีบยาโดนมันปังโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยมีการยิง laser beam เอ้า โอ้เริ่มยากแล้วครับทุกคนโอ้หน้า เนื้อตูดมาแล้วครับ โอ้ปัง ต่อไปก็เป็นลำ ลำน้ำ เอ้า ถ้าคุณชอบยกนิ้วให้ นี่ยกนิ้วโป้งให้เลยครับผม เอ้ยมีอะไรบ้างเนี่ยเอ้ยอันนี้คืออะไร อืมซื้อเอฟเฟกต์นะ เออไปกัน อันนี้ยากอยู่อันนี้ชอบมากอันนี้ ด่านนี้นี่เออ มันจะผ่านไปได้ไงวะผ่านไปได้นี่ god นี่หว่า ผ่านไปได้คือ god นะครับ god god godly godly เอ้ยผ่านไปได้เฉยเลยผมเป็น godly แล้วครับผ่านไปได้ What the นี่คือด่านเลยเนี่ย ด่านเลเซอร์โอ้โหเรืองแสงจะไปเห็นวะ ไอ้แบลงไปมันก็เห็นแล้ว ตายแน่โอ้โหเกือบโอ้โหโอ้โหด่านลาวา อือหือ หือ
ไอ้พูดอะไรไป
ฮะ
ไอ้พูดอะไร
พูดกับกล้อง
พูดคนเดียวเหรอ
อยู่กับด่านสถานีตำรวจนะครับ เราเจอตำรวจเต็มไปหมดเลย
ว่าถ่ายคลิปเหรอ
ฮะ อุ้ยด่านโคโรนา ด่านโควิด อ้าวใส่เฟซชิลด้วย เราต้องหลบโคโรนาด่านนี้ต้องห้ามตายเพราะว่าเราจะติดโควิด เอื้อโอ้ปาป้าพริก เปป้าพริกเอ้ยด่านยี่สิบวันนี้ว่ะเอื้อปาป้าพริก เปป้าพริกฆ่าเรา เราจะไม่ให้อภัยกับเปป้าพริกแน่นอน เปป้าพริกเออหลบได้เปป้าพริก เปป้าพริกเออ เปป้าพริก เออเออเฮ้ย เอาไม่ได้ นี่ครับผม อ้าว ทะลุมาเลย ห้ามโดนห้ามโดนนี่กำแพงด้วยกำแพง ไปเลยปัง ด่านรถตกอู้นี่มันโอ้โห ด่านนี้ หล่อเท่มากนี่ เออ ด่าน Chicken Wing Chicken Wing เออนั่นแหละกระโดด อุ้ยด่านเลเซอร์อ้าว no oh no oh no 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 ด่านนี้น่าจะยากนะครับ ยากว่ะ เฮ้ยแต่ทำไมเราผ่านได้วะ เฮ้ยแต่โจ้ โจ้ จะลงมาแล้วจะโจ้ ผมรอจะโจ้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่อยู่ด่านประมาณสามสิบนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ด่านที่สามสิบสองนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ด่านที่สามเอ็ดยากมากครับ เดี๋ยวผมจะ speed ไปเลยนะครับ speed ไปเลยครับผมไปครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ด่าน สี่สิบ แล้วนะครับผมแล้วเราหยุดเลยกัน ก็สำหรับวันนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย see you again.